คุณศรีขอบคุณสำหรับ1ดอกกุหลาบจัดมา หัวใจส้ม 9,999 ชิ้น ใครจะถามอะไรก็จัดมานะคำถามละ1ของขวัญจัดมาได้ เร็ว โดนัท 9,999 ชิ้น นะ ว่ากันไปเซ่เจ้าทั้งหลาย เร็ว เพียงคนละ 9,999 ชิ้นเพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามา เร็วแซ่ คุณศรีมีโชคนะเนี่ย ตามที่ดูไปแล้วมีโชคนะ จัดมา อ๋อต้องจัดของขวัญมาก่อนครับนะ เอาหัวใจส้มมาก่อนครับดวงหนึ่งหรือดอกกุหลาบก็ได้หรือแผ่นยันก็ได้ นะ อย่างหนึ่งเหรียญน่ะหนึ่งเหรียญเท่านั้นแหละเอาเข้ามานะ เอามาแล้วมีแผ่นยันมาแล้วตั้งคำถามได้เลยคนให้แผ่นยัน พิมพ์ชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามเข้ามาขอบคุณมากสำหรับแผ่นยัน แผ่นยันนะ เอาเข้ามาเร็ว นะจัดของขวัญมาหนึ่งแผ่นยันมาแล้ว เอาถามได้นะคนละหนึ่งคำถาม ต่อหนึ่งของขวัญอุ้ม ไปสมัครงานร้านทองไว้หนูจะได้ไหมคะ ไพ่ The Lover ครับมีโอกาสรับครับ นะ มีโอกาสรับนะครับนะไพ่ The Lover ไพ่ดีนะไพ่แห่งความรักเนี่ยหมายถึงว่ารับนะครับนะน่าจะรับ ไพ่ว่างั้นนะ จัดมาหนึ่งแผ่นยัน นะ หรือว่าหนึ่งหมีอุ้มใจก็ได้จัดมาหรือโดนัทก็ไม่ว่ากัน เอาเร็วเจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 ชิ้นเท่านั้น นะมีคนถามผมว่า ปฏิบัติอย่างไร นะ ให้จิตนั้นสบาย ก็บอกว่าไม่ต้องเคร่งเครียด ถ้าปฏิบัติแล้วเครียดอ่ะมันไม่ดี เวลาสวดมนต์นะทำสมาธิค่อยๆทำไปทีละนิดละนิดละนิดจนจิตมันชินในการภาวนา แล้วก็จ้องภาพพระทุกวัน เมื่อจ้องภาพพระแล้วอ่ะจิตมันจะสบายพอสบายเสร็จนั่นแหละเขาเรียกปฏิบัติ คือทำยังไงได้ให้จิตมันสบายให้จิตมันไม่เครียด นะนิวรณ์นั่นคือ